นี่คงจะเป็นการปฏิวัตินะฮะวงการเครื่องใช้ไฟฟ้าและโทรทัศน์มันคือทีวีเลียได้
โอ้โหที่พวกคุณหรือพวกเราเนี่ยมโนกันนาว่าเอ๊ะถ้าเราเรียนทีวีเวลาดูรายการอาหารอยากกินแบบ โฟร์ ดี มันเกิดขึ้นจริงแหละครับ
เมื่อวันที่ ยี่สิบสาม ธันวาคมนะฮะมีนักวิทยาศาสตร์มหาลัยเมจิศาสตราจารย์ Homei Miyashita ร่วมกับนักศึกษากว่า
อ่ะแล้ว
สามสิบ คนผลิตจอโทรทัศน์ที่ชื่อว่า Taste the ที วี หรือ ที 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 วี ข้างหลังจอเนี่ยมันจะมีสเปรย์สังเคราะห์นะฮะทั้งหมดสิบรสชาติ เมื่อมีเมื่อมีอาหารขึ้นมาบนหน้าจอเขาก็ไอตัวทีวีเนี่ยก็จะฉีดฉีดไอสเปรย์นั้นออกมาฉีดฉีดฉีดผสมกันให้มันเป็นคล้ายกับรสชาตินั้นมากที่สุดอ่าให้เลียเอา <laughs> นะฮะขอไว้แล้ว
ฮะ
ให้เลียเอา ฉีดฉีดฉีดใส่เข้าไปแล้วหลังจากนั้นเดี๋ยวก็จะใส่ในจออย่างนั้นจอเล็กๆนี่แล้วก็เลียไปเลย เออ
โอ้โหเลียไปเลย
อ่าในรูปเป็นช็อกโกแลตนะฮะเป็นช็อกโกแลต
อ่ะผมผมรู้นะว่าพวกคุณคิดอะไรกันอยู่
เฮ้ยเขาคงไม่คิดขนาดนั้นหรอกปะโถ เนี่ย โอ้แต่คงไม่ทันแล้วล่ะไปไกลแล้ว
อ่ะ
<laughs> นะอย่าดูเว็บนั้นใช่ไหมล่ะ
และนี่คือมหามหาวิทยาลัยเมจิดีนะเขานอกจากเขาผลิตทีวีได้แล้วเขาก็ยังผลิตนมด้วย
อ่ะ
นมเมจิ เพราะตอนเนี้ยคือถ้าซื้อทีวีอย่างเดียวแล้ว ไม่มีตัวเติมนี่คือปัญหาใหญ่เลยนะ
เออยังไงเขาต้องขาย
ปัญหาจะ
ยังไงเขาต้องขาย
ปัญหาจะพอๆกับ ยกตัวอย่างอีกยกตัวอย่างอุปกรณ์ชิ้นหนึ่งคือเครื่องปริ้นเครื่องปริ้นต่อให้คุณมีคุณมีกระดาษคุณมีมือ อะไรพร้อมแล้วแต่ถ้าหมึกหมดแล้ว
ก็ต้องซื้อใหม่อยู่ดี
ไม่มี ไม่มีซื้อไม่มีขวดแบบขายขวดนั่นคือปัญหาใหญ่เลยนะรวมถึงไม่แน่ครับอนาคตเราอาจจะเห็นคนเดินเข้าทีวีแล้วไปอีกฝั่งหนึ่งได้
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เดี๋ยวมันจะ teleport ได้ขนาดนั้นเลยเหรอเหมือนในหนังเหรอ ถามหน่อยถ้าอยากได้ถ้าได้ทีวีอันนี้มาจะเราจะไปดูอะไรก่อน
ดูรายการทำอาหารไม่ก็ดูกอร์ดอนแรมซี่ทำอาหาร
กอร์ดอนแรมซี่อยากเรียนของเขาใช่ไหมล่ะ
ใช่
อาหาร
Sear a beef in it.
เออเป็นผมก็คล้ายๆคิดนั่นแหละก็คือ แหมอะไรสิอ่ะดูอาหารเนาะ คงคงไม่แบบว่ารายการขายเฟอร์นิเจอร์แล้วต้องมาเลียโต๊ะแบบ
ครับ เขาจะนึกสภาพว่าคุณเป็นปวกป่ะฮะ
เป็นป้ายสินค้าป้ายสินค้าแปะมันมีรูปอะมันมีรูป product อยู่อะเออแล้วเราต้อง แล้วอยู่ดีใครก็ไม่รู้ไปเลียจอจอมันแล้วก็ไปเออเฮ้ยทำไมมีรสชาติอ่ะทั้งที่เป็นป้ายอะไรอย่างเงี้ย